สวัสดีเพื่อนๆ Socialcam นะครับ ผมก้อง af9 นะครับ ตอนนี้ก็อยู่เชียงรายนะครับ บรรยากาศ สุดยอดมากครับ อากาศก็สบายๆนะครับ อันนี้ขนาดตอนกลางวันก็ ไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะครับ ถือว่าอากาศดีมาก ตอนนี้ผมอยู่ที่ ที่ไหนนะครับ บุรรีสอร์ทนะครับ ผมอยู่บนดอยบอกว่า สวยงามนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ คือพี่ๆนะครับ ผมนะก็จากเป็นกลุ่มที่ผมว่าสนิทมากๆนะครับ ในจังหวัดเชียงรายเลยก็ว่าได้นี่คือหนึ่งกำลังใจหนึ่งแรงโหวตหลายๆแรงโหวตเลยนะครับ จากคนที่นี่นี่เสื้อเขียวที่อยู่ด้านหลังนะครับพี่โจนะครับ สวัสดีแฟนคลับผมหน่อย โอเค พี่อ้อด้านหลังนี่สวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะเขายังวิ่งอยู่ มาอีกนะครับ นี่ดรจิมนวุฒิของเรานั่นเองแน่ มีสาวสวยอีกคนหนึ่งนี่พี่นกครับ แล้วก็ พี่กบครับ จากไหนรู้ป่ะ กรุงศรีเฟิร์สช้อยครับ เรื่องเงินเรื่องง่ายครับผม <laughs> ก็ มาวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อนนะครับแต่หลังจากตอนเช้าที่ไปโบสถ์มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีโอกาสมา พักผ่อนสบายมาก เป็นเป็นไงบ้างครับพี่อ้อบรรยากาศดีไหมครับที่นี่
ดีมากค่ะ
แนะนำเลยครับอ่าตอนกลางคืนนะครับผมอยากจะมีร้านร้านหนึ่งอยากแนะนำที่ไหนนะครับพี่
ลีลาวดี
อีกครั้งหนึ่ง
ลีลาวดีค่ะ
<laughs> บอกเลยว่าคืนนี้ผมก็จะไปวันนี้ผมก็จะพาครอบครัวไปทานข้าวที่ลีลาวดีนะครับ และไงก็จะอัปเดตข่าวสารให้เรื่อยๆนะครับ กับสำหรับชาวเสมอทุกคนเลย บ๊ายบายแล้วเดี๋ยวอาบให้กันอีก ดูบรรยากาศรอบๆจริงๆ
ร้อยแปดสิบองศาเลย หล่อมาก
ว่างๆมาได้นะครับ อะไรนะบุระรีสอร์ทโอเค บ๊ายบายครับ